ไปครับ อืม เอ
จะกล้าตั้ง
เอาฮิว
วัตถุโบราณทรงพลัง
เลือกได้จะเลือกฮิวนะครับเอาฮิวดีกว่า <laughs> ตีเข้ามา
เห็นแล้ว
ฮิวให้ได้เยอะที่สุด
เห็นแล้ว
มาเด ก็ตีมาครับผมห้า damage จุกจุก เอานี่ไป เอาดูดเลือดเอาปริงดูดเลือดไป <laughs> เรียบร้อย